อย่างนี้อ่ะได้อะครับ
เขายืนรอเราแบบเยอะมากเลยเนี่ย ไอ้เหือเพื่อนตาบอด ไม่เห็น
<laughs> มาระยะประชิดกูยิงได้หมดแล้ว เฮ้ยปืนนี่มันโดนปรับให้ลั่นช้าลงเลยเมื่อก่อนนี่เร็วกว่านี้ จำได้อยู่
ปืนไหนอะพี่
คือคล้ายๆ H คือ เอช เอ เฮ้ยถอยถอย
ไปเล่นปืนประจำดีกว่า แต่ว่าปืนประจำของฉันเขาก็บอกว่าเบต้าอยู่ดีไม่ใช่เหรอวะ
อืม
อืม ถ้าฉันชอบ เอ็ม สี่ อ่ะฉันผิดอะไรอ่ะ
ก็ไม่ได้ว่าอะไร
อืมอย่ามายุ่งกับปืนโปรดฉัน ฉันเป็นคนรักปืน เอ อาร์
ปนกระสุนหน่อย
เฮ้ยอะไร
โอ้ย
เสรีอะไรของเองเนี่ย
ที่หลุดไปละ
เอาไม่ได้ดูหลังโอ้ ขอบคุณครับ นี่ครับหมอ
มีกล่องกระสุนไหมครับพี่ทีแถวนั้นอ่ะ โอ้ไม่ไม่ต้องละ
มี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 
โอเคมี มีคนส่งกลับผมไปเกิดใหม่ละ
สะพานเต็ม
ไม่เป็นไร
ครับหมอ
เลยสะพาน สะพานเต็มเยอะ
โอเค
สะพานเต็มเยอะ
ได้อย่างรวดเร็ว
เล่นหมอมากดีกว่าไม่ได้เล่นหมอนานมากละ
หมอดูใช่ไหม
ใช่ ฉันเอาฉันเอาสูตรเลงออกหมดเลยถ้าเอาเลเซอร์เดินอ่ะ เพราะปืนฉัน hip fire ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์อะระยะ hip fire อ่ะ
ไม่กูจะกดติ๊กกูจะกดกูจะกด steel kick มันแต่เสือกกดไม่ได้เหี้ยเอ้ยเสียดายโอ้ โอ้ยแล้วกูจะเล็งศพทำไมเนี่ย <laughs> นึกว่าศพเป็นคนเนี่ย
ลูกไอ้ลูกลิง
ครับผมครับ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 
อุ้ย เกือบแล้วขาดนัดเดียว
หมอหมอไม่เนียนหมอ
ขาดเม็ดเดียว
กูช่วยอย่างเดียวกูช่วยอย่างเดียวกูช่วยอย่างเดียว
แต่ยิงไม่ทัน ชุบได้ไหมไม่ได้
กูช่วยกูช่วยคุณไปเยอะมาก
ติดอะไร
โอ้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ย
โอ้โหเกิดอย่างไกลอ่ะ
เออกูชุบคนประแปดคนแล้วเวนไอ้ เฮลเฮลเฮล
โอ้กูชอบอีกแล้ว
สโมกอะไรกันเนี่ยกูไม่รู้เรื่องเลย นะ
วิ่งไปปิดหลังตัวไหนรถวิ่งขับลงมา <laughs> ไม่เอาเองดิ โอ้โหโคตรเยอะ เยอะจริงเป็นล้าน
อืม
โอ้โหเพื่อนไม่ยิงจริงเหรอ
กูหลังเข้าเออ
กระสุนไป
กระสุนมีแค่แม็กเดียว
ฉันฉันฉันหยิบลูกโม่เล่นอยู่เลยเมื่อกี้
โอ้ ถอยมาไกลเหมือนกันนะเนี่ย
ไล่ดูไล่ตรวจไล่ตรวจดู อะไรวะออกกระสุนเฉย
ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองไง ป่าได้สอง
ๆโอเคสวย
Objective marked. Regroup and take it down.
นี่ใครมานอนตรงนี้เนี่ย
กูไง
โอ้
สัตว์
มึงแล้วเหรอ
จัด พุกจัดทิ้งข้างหัว
โอ้ ตีเลือดก่อนตีเลือดก่อนตีเลือดก่อน
เอาไงเนี่ยจะชุบหรือไม่ชุบ
เพื่อน ช่วยหน่อย
อีกแล้วเหรอมึงอะ
<laughs> ไม่ไม่มึง
เปิด mark position นะมึงไม่เห็นกันจริงเหรอเนี่ยเฮ้ย ตัดแว่นหน่อยไหม น่าจะช่วยได้อยู่มั้งมั้ง
สามตัว reload
ระเบิดไฟ เรือลมเรือลบยาวเลย เอ พี ซี วิ่งเข้า
นะดูซีนะ
ชีตมีลอสเลยดี
โอ้ยติดบังเกอร์อะไรนั่นกันหนาวะ
อ้าวเคลียร์ตึกเหรอ
โอ้โหมากเลยมันยิงกัน
อืมมา ปรับให้มันสมดุลก็ดีละ
ใช่ดีละ ไม่งั้นนี่โดนน่าจะโดนบ่นด่านสองด่านสามเนี่ยให้มัน ถ้าให้ถ้าเล่นรู้มุมอะไรก็น่าจะอัดวิดีโอเพราะว่า ถ้ายังแบบยังไม่
เนี่ยครับหัวแตกอะครับ ครับตัวหนึ่ง
คือที่โดนยิงตายนี่คือแบบแปดสิบเปอร์เซ็นต์นี่ไม่เสียไอก็แบบไอเอจีอ่ะ <laughs> สองกระบอกเนี่ย
โอเค
โห
อะไรครับอะไรครับ เก็บแล้วเก็บแล้ว วิ่งวิ่งวิ่ง วิ่ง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 ไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้ววิ่ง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  support แล้วโอ้ยโดน support อันนี้อยู่ผิดที่ อันนี้ผมอยู่ผิดที่เองนี่ผมอยู่ผิดที่เอง
อืม แต่ Delta Force รู้สึกว่าเสียงเสียงยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะไม่คล้ายพวก Warzone
อ่า
Warzone นี่เสียงเสียงดีจริง
อืม อ่า
โอ้ย sniper ไปไหนไปไหนไปไหน ไปด้วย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  เฮ้ยอย่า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 วิ่ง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 
รู้สึก
เอื้อ <laughs> ชุลมุนใช่ไหม
อ่า คือนอก
รู้จักลูกมะเขียบเปล่า
คือนอกจาก นี้นะ เออ
เป็นหมอใครสอนใครสั่งใครสอนเขากำลังยิงกันอยู่ยังยังจะชู
Be advised, enemy troops are attacking objective Delta two. Allied forces are attacking objective Delta one. Be advised, enemy troops are attacking objective Delta two.
ศูนย์จะหมดแล้วเนี่ย
Be advised, enemy troops are attacking objective Delta two.
Strategic beacon deployed.
เพื่อนใจเย็นเพื่อนใจเย็น
โอ้
Allied forces are engaging at objective Delta one.
อะไร
We have cleared objective Delta two. Press on.
ไอ้เหี้ยเพื่อน นี่
Artillery barrage ready.
อืมปืนพกเหรอครับ
Strategic. Artillery barrage ready.
อืม
Secure on. We've held the line and the sector is secured.
โอ้
Operation complete. Well done.
เกือบไม่ดีเกือบไม่ดี